น่าจะชะโด อุ้ย โอ้โห ตัวใหญ่ด้วยครับ หันมาหน่อย ดูทุกคน โอ้โห โอ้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  นี่ โอ้ย ดินดีเกินครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆนะ FC ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับ พบกับผมช่างณเดชน์และก็แม็กนะ เรากลับมาหมายนี้อีกหนึ่งรอบนะครับ หมายคลองธรรมชาติด้านซ้ายมือนี่ ส่วนด้านฝามือนี่เขาไถนาเตรียมรอน้ำฝนแล้วนะครับนี่ เข้าฤดูฝนแล้วครับ <laughs> วันนี้เนี่ยมาปักเบ็ดปลาช่อนกันนะ ปักเบ็ดปลาช่อนปลากดแล้วก็ หมายเนี้ยมันมีเจ้าถิ่นด้วยใช่ไหมแม็ก ลองดูครับ <laughs> หากับข้าวสักมื้อนึง เหยื่อใช้เป็นปลากระดีนะ มีเบ็ดกันมาราวๆสัก25คันครับ จากเดิม30เนี่ยมันก็ หักไปมั่งขาดไปมั่ง เหลืออยู่ราวๆสัก25คัน บรรยากาศตอน ประมาณสักเกือบๆ6โมงเย็นแล้วนะ ใกล้มืดแล้วครับ เบ็ดปลาช่อนแม็กก็จะสูงท่วมหัวนะ ช่วงนี้เข้าหน้าฝนแล้วเนี่ยเหยื่อ วิ่งเหยื่อแล่นเนี่ยพวกเหยื่อลูกปลาลูกเขียดเนี่ยก็จะเก่งอยู่นะครับ พอได้ฝนมาใหม่ๆนี่ เหยื่อแล่นจะดี ดินดีด้วยครับเหยื่อ ก็ เดี๋ยวผมตัดคันนี้เลยแล้วกันนะครับหมายเดิมๆจุดเดิมๆนี่แหละ <laughs> แล้วเดี๋ยวไปช่วยแม็กปักให้ครบนะ แล้วเราจะกู้กัน ช่วงค่ำๆครับ สักประมาณ ทุ่มครึ่ง 2 ทุ่มอ่ะหนึ่งรอบ แล้วก็ เปลี่ยนเหยื่อ ทิ้งไว้เช้าอีกหนึ่งรอบครับ พาเดินดูหมายก่อนนี่ หมายนี้พามาบ่อยอยู่ครับ ด้านหลังนู่นเป็นภูเขานะสวยเลย เนี่ยเดี๋ยวเราจะไล่เลาะไปตามริมคลองเนี่ยครับ โอเคเดี๋ยวค่ำนี้มาเจอกันครับ หลังจากดูบอลไทยนะจบครึ่งแล้วก็มากู้เบ็ดเนาะ เอ้าคันนี้มีลุ้นนี่ เหมือนจะดึงอยู่นะ
ท่าน
อุ้ย ช่อนหรือชะโดไม่รู้ครับ
ดูลายพอยอย่างเงี้ย
อุ้ยชะโดเนี่ยมันดึงแบบเนี้ยมันไม่ดิ้นไง น่าจะชะโด
ที่ขึ้นอย่างนั้น
อุ้ย อุ้ยโอ้โหชะโดมาครับ
เข้าการเบ็ดเลยนะ
โอ้ เบ็ดก้านยาวครับมันเอาอยู่ ปากมันกัดไม่ถึงเชือก เอา มา ใครอยากเห็นล่าชะโดมาแล้วนะแม็กนะ ล่าด้วยเบ็ดปลาช่อนเนี่ยเนาะ แม่ไซส์ประมาณโลนึงอะเนาะ
มันโล
แม่ บอกแล้วว่าตั้งแต่เย็นเนี่ยว่าคลองนี้มันมีเจ้าถิ่นเนาะ โอ้เด็ดครับแบบนี้ ตัวแรกของค่ำนี้เป็นชะโดนะอ่ะ เดี๋ยวไปดูคันอื่นๆต่อครับ คันนี้ได้ลุ้นครับทุกคน เห็นดิ้นอยู่นะ หุยนุ่งอะ ปลาอะไรครับผม ปลาอะไรเนี่ย ไม่ใช่ปลากดด้วย อ่ะตัวไม่โตครับ ชักเลยแล้วกัน โอ้ปลาเนื้ออ่อน นี่ คือโอ้ยปักกันแข็ง แหมไม่อยากออกครับ ทุกคน โอ้ปลาเนื้ออ่อนตัวสวยเลยครับ กัดปลากระดีนะครับ แม่อย่างนี้ถือว่าตัว สวยเลย ตัวที่สองต่อจากชะโดนะครับผม <laughs> โอเคเดี๋ยวไปกันต่อครับ คันสุดท้ายนะครับ เหยื่อหมดเหยื่อหมดโดนกัดไปฮะ สรุปว่าคืนนี้ได้แค่2ตัวนะครับ ชะโดตวงนี่ ชะโดไซส์ประมาณ น่าจะโลนึงอะครับ ไม่ต้องชั่งหรอกเนาะแล้วก็ อันนี้ได้ ปลาเนื้ออ่อนอีกตัวครับนี่ ก็เดี๋ยวเราตัดไว้เท่านี้เนาะแล้วเดี๋ยวมาเจอพรุ่งนี้เช้ากันอีกหนึ่งรอบครับผม สวัสดีกันตอนเช้าๆนะครับกับบรรยากาศท้องทุ่งนานี่ เสียงนกร้องลั่นเลย เมื่อคืนเราได้ไว้2ตัวนะครับเดี๋ยวมาดูรอบเช้าว่า จะได้เพิ่มไหม โอ้ อาแม็กถอนเลยดูเว้ย เจ้าถิ่นเล่นงานอีกแล้วครับแบบนี้นี่
แบบไม่เหลือให้กินเลย
รอยกัดแดงเลยนะ ปรากฏนะ โอ้โหตัวใหญ่ด้วยครับ หันมาหน่อย
ใหญ่นะ
ดูเว้ยทุกคน ชะโดเล่นงานครับแบบนี้ ปรากฏเหลืองครับไซส์ใหญ่ด้วยนี่ ชะโดเอาไปแล้ว โอ้โห โอ้ เหมือนเดิมเลย ไม่ได้ต่างกันเลยครับทุกคน นี่ ปรากฏ เหลือแต่หัว ชะโดดุซะแล้วครับ แหมปักเบ็ดได้ไม่เต็มตัว2คันแล้วนะ คันนี้น่าจะเต็มตัวหน่อยนะ ปรากฏครับผม โอ้ ไซส์สวยไซส์สวย เดี๋ยวได้ครับ ถอนมาดูกันครับ เนี่ยดู เอา โอ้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  นี่ โอ้ยดินดีเกินครับ สองตัวที่ได้มาเนี่ย <laughs> ไม่ได้ตัวเลยนะได้แต่หัวครับ มามีตัวนี้ละบวก1ตัวเต็มๆนี่ อ่ะ เดี๋ยวปลดแล้วก็ไปดูคันอื่นๆกันอีกนะครับ ทุกคนดูคันนี้ อุ้ยดู คันมุดน้ำเลยครับนุ่น ปลายคัน อยู่ที่พื้นน้ำเลยล่ะอุ้ย แม่อยู่หรือเปล่าครับ ตกคลองซะละ อุ้ยมี เหมือนจะมีปลาครับ เอ้า ทุกคน เรียบร้อยอีกแล้ว โอ้ นี่ โอ้โห โอ้ยแม็ก <laughs> ปักเบ็ดคลิปนี้ได้แต่หัวนะ ตัวที่ไหนแรกที่ได้หัว3เนาะ ไอโดเล่นงานอีกแล้วครับผม วันนี้ได้หลายตัวนะครับเนี่ยแต่ว่ามันไม่ค่อยจะครบตัวเท่าไหร่ <laughs> อ่ะจากเมื่อคืนนี่ได้ ชะโดไว้ตัวหนึ่งกับปลาเนื้ออ่อนเนาะ มันตายง่ายครับขังเนี่ยผมก็เลยน็อกเอาไปฟิตไว้เลยแข็งปึงครับผม แล้วรอบเช้าเนี่ยโดนมาอีก4ครับ แล้วยังมีหลุดไปอีก 2-3 ตา ก็ที่ได้สวยๆกับตัวเนี้ยครับ ปลากดเหลืองนะนี่ส่วนที่เหลือปลาบูนี่ เหลืออย่างละหัวหน่อยๆหัวหน่อยๆหัวหน่อยๆครับ โดนชะโดเล่นงานยับเลยคลิปนี้ ก็ก่อนหน้านี้ผมเอาเบ็ดชะโดไปปักมาแล้วนะครับมันไม่กิน เหยื่อปลานิลที่ได้มาจากบ้านสวนพรานมิตรครับ ไม่ได้เลย แต่พอมาปักเบ็ดใช้เหยื่อปลากระดีปักด้วยเบ็ดปลาช่อนน่ะโอ้โหพอติดปลามันเล่นงานยับเลยครับผม อ่ะก็เดี๋ยวผม เอาปลาชุดนี้เนาะไปทำเมนูอะไรเดี๋ยวตัดเข้าไปที่ครัวพื้นบ้านของเราครับผม มาครับผม ตัดมาที่คุณยายเฉยนะ คุณยายเฉยก่อเตาตั้งกระทะใส่น้ำมันแล้วก็เอาน้ำพริกแกงลงใช่ไหมยาย
จ้า
ผัดพริกแกงกันก่อนนะครับวันนี้แม่ครัวจะทำเมนูอะไรครับ
แกงหัวปลากดจ้ะ
แกงเผ็ดหัวปลากดเหรอ
จ้า
ไม่หัวปลากดอย่างเดียวนะมีหัว ปลาเนื้ออ่อนหัวปลาบู่ด้วยใช่ไหม
จ้า
ก็เป็นแกงรวมหัวปลาไปเลยครับเพราะว่า เราปักเบ็ดกันมาได้แต่หัวนะยายนะ
จ้า
<laughs> เริ่มจากผัดพริกแกงให้หอมครับ จากนั้น
ใส่ปลาจ้ะ
ใส่ปลานะครับ เราได้ปลากดเต็มตัวมาตัวหนึ่งแล้วก็ปลาเนื้ออ่อนมาตัวหนึ่งครับ แกงด้วยกันซะเลย หัวปลาที่เราได้มาเราไม่ทิ้งนะยาย
จ้า
เราเอามาใช้ประโยชน์นะครับเพราะว่ามันยังสดอยู่เนาะ คุณยายเช็คแล้วครับว่าใช้ได้ก็ไม่ทิ้ง ผัดจนเนื้อปลาสะดุ้งสะดุ้งไฟนะยาย
จ้า
จากนั้นเราจะทำไงต่อครับ
ใส่น้ำจ้ะ
เติมน้ำนะ พอเติมน้ำลงไปแบบนี้แล้วเนี่ยเราจะตั้งทิ้งไว้นะครับรอจนน้ำเดือดจนปลาเริ่มสุกเนาะ แล้วเดี๋ยวมาขั้นตอนต่อไปกันครับ น้ำเดือดแล้วก็ใส่เครื่องนะยาย
จ้า
มีมะเขือพวงมะเขือกรอบพริกแดงใช่ไหม
จ้า
แล้วก็พริกไทยอ่อนกับอะไรนะ กระชายเหรอ
จ้า
ใส่เครื่องลงไปครับ ดูครับผม ใส่เครื่องเยอะๆมันจะหอมๆนะยายนะ
จ้า
จากนั้นมาเริ่มปรุงรสกันนะ
จ้า
ใส่ ชูรสใช่ไหมยาย
ชูรสจ้ะ
เครื่องปรุงแกงเผ็ดของยายก็จะมีแค่3อย่างนะครับชูรสแล้วก็ รสราชานะ
จ้า
จากนั้นก็ น้ำปลาใช่ไหม
จ้า
3อย่างเท่านี้ใช่ไหมยาย
จ้า
น้ำตาลไม่ใส่เนาะ
ไม่ใจจ้ะ
ใช้ได้ไหม
ใส่แล้วจ้ะ
อร่อยแล้วเหรอ
จ้ะ
อร่อยแล้วใส่อะไรครับสุดท้าย
ใบยี่หร่าจ้ะ
ใบยี่หร่า
ใบมะกรูด
ใบมะกรูดฉีกนะ
จ้ะ
ใส่เครื่องหอมลงไปครับผม โอ้โหยาย โคตรน่ากินเลยครับแกงแบบบ้านๆเลยนะยายนะ
จ้ะ
หอมฟุ้งเลยครับใบยี่หร่าลงนี่ เสร็จแล้วก็ยกนะยาย
จ้ะ
แกงเผ็ดหัวปลาใบยี่หร่าครับผม น่ากินมากๆครับเดี๋ยวมาลองชิมกัน มาครับสาวหนองคายประจำตำแหน่งนะ ดูนะ ดูเนื้อปลาครับ รวมคำใช่ไหมเปียว
ค่ะ
นี่ อ่ะ ลองครับ เอาแบบคำใหญ่ๆเลยใช่ไหม ร้อนนะ เป็นไง เผ็ดดีไหม เครื่องถึงๆเนี่ยมันหอมนะเปียวเนาะ แล้วก็ชิเปียวชิมไปอะไรปลากดใช่ไหม
ค่ะ
ปลากดนี่มันเด็ดอยู่แล้วนะ กับแกงเผ็ดบ้านๆแบบนี้เนาะ อ่ะ ลองอีกสักทีใช่ไหม
ค่ะ
ข้าวร้อนๆเนาะก่อนทำงานนะเปียว เด็ดใช่ไหม
เผ็ด
อ่ะ เดี๋ยวกินข้าวกันในฝาครับ เผ็ดแน่นอนแกงยายนี่ไม่ต้องพูดถึง อ่ะ ปิดคลิปครับ
ค่ะ ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ ชอบคลิปแบบนี้
ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า
แล้วพบกันใหม่
ในคลิปหน้าจ้า
ส่วนคลิปนี้
ขอลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย